สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสีบานเย็นทุกท่าน
ขอเชิญพบกับผู้ใหญ่ลี
ทำไมได้รักอย่างฉันเงียบไปนะคะ อย่ามาวอแววุ่นวายหลีกทางหน่อยจ้ะคนสวยจะเดินตามทางของใจ
มันคือเรื่องราวที่ดีที่สุดในชีวิตกูเลยเว้ย
จริงๆเรื่องนี้มี case study ก็คือผู้ใหญ่กบผู้ใหญ่กบเขาเป็นกระเทย ที่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงชาวบ้านจริงๆแม้กระทั่งวิธีการพูดจาเขาคือชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ทำตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยเขาเป็นกระเทยก็จริงแต่จับงูจับตัวเงินตัวทองอะไรพวกเนี้ยเขาก็ลงไปช่วยชาวบ้านทำด้วยนะ คือถ้าถ้าเกิดนึกถึง แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เป็นที่รู้จักโดดเด่นแล้วก็มีลีลาแพรวๆเนี่ยก็พี่ก็นึกถึงแข
ตกใจ <laughs> ก็ตกใจอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าด้วยด้วยด้วยอะไรต่างๆ ก็รู้สึก ดีใจมากกว่า เพราะมันมันค่อนข้างคล้ายๆกับชีวิตจริง เรารู้สึกชอบก็คือมันค่อนข้างจะตรงคอนเซปต์ของเราเมื่อสมัยเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันหลาย ๆ เหตุการณ์มันจะค่อนข้างอิงกับเรื่องจริงของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยชอบตรงนี้มาทำให้เรานึกถึงย้อนไปในวัยเด็ก ไม่ว่าจะด้วยเรื่องสีผิวรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของเราเรื่องเพศสภาพอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราอยู่ในที่ที่มีความรู้สึกว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันผิดมันเป็นตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยอยู่เฉย ข้ากำลังจะไล่นางผีตุ๊ดให้มันออกจากเองเว้ย
แขพอเขาเริ่มอินปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ว่า พี่บอกเขาว่าตัวละครเขาคิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะบางทีแขเดินมาบอกพี่ว่า หนูว่ามันควรจะพูดอย่างนี้หรือว่าถ้าเนี้ยตัวละครมันคิดอย่างนี้นะเพราะนั้นลีลาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันออกมาจากตัวเขาเองแขเขามีทั้งความแมนและความหวานในตัวด้วยรูปร่างเนาะเขาพร้อมที่จะยกรถบรรทุกได้หรืออะไรที่แบบว่าออกแรงแล้วแบบช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยเขาทำได้เลยในการชื่นชมดอกไม้หรือว่ารดน้ำต้นไม้หรืออะไรที่เล่นกับแมลงอะไรเงี้ยแขกเขามีความหวานแบบนั้นน่ารักแบบนั้นเหมือนกัน
ทุกคนหยุดก่อนค่ะ ทำไมอะคะ เป็นตัวแล้วมาทำไมอะทำไมเป็นตัวต้องถูกมองว่าเป็นที่รังเกียจต้องถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดด้วยล่ะคะ ทำไมไม่มองข้ามไปแล้วมองที่ความเป็นคนแทนล่ะ
เอ่อนางเอกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ยดานะเราคุยกันเรื่องตัวนางเอกอะนานนานพอสมควรเลยแล้วก็ไปแคสกันแบบเห็นตัวทั้งแคสผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ได้น้องยดามา
character ของข้าวใหม่นะคะก็จะเป็นคนที่ กล้าแสดงออกค่ะ คือเขามีความเป็นตัวแทนของเด็กยุคใหม่ในสมัยนี้มากๆ ที่มีความกล้าคิด กล้าฝัน กล้าที่จะตัดสินใจอะไรด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งหนูชอบตัวละครเข้าใหม่ตรงที่เขาเป็นตัวละครที่เหมือนเขาเกิดในหมู่บ้านที่อยู่ในชนบท แล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดเลย แต่ว่าเขามีความฝันที่ไกลกว่าสิ่งที่เป็นความเป็นจริงที่เป็นอยู่มากๆ
โพดรู้ป่าวว่าอันเนี้ยมันเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพี่เลยนะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Masterpiece
โอ๊ย เก่งมาก น้องรักของพี่ นอกจากที่เขาจะคิดว่าเขาอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง อยากจะไปท่องเที่ยวไปทั่วโลกอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เขายังพยายามขวนขวายหาความรู้ของตัวเอง แล้วก็พัฒนาฝีมือของตัวเองที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไปถึงจุดนั้นให้ได้ค่ะ
ตัวน้องเองก็บอกว่าเขาชอบเรื่องนี้ มันเป็นบทบาทที่เขาไม่ไม่เคยได้รับ
ถามจริงๆ ทำไมถึงอยากเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือผมว่าผมมีหลายโครงการที่น่าจะช่วยหมู่บ้านของเราได้อะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้า เรื่องของน้ำ เรื่องของขยะ แล้วก็มลพิษ คิดว่า น่าจะพอมีอะไรที่ช่วยได้บ้างอะครับ
จีนี่คือมันตรงกับบทอะคือในบทเนี่ยเป็นนักเรียนนอก แต่คิดจะเอาความรู้เนี่ยกลับมาทำในบ้านเมืองเรา คือไม่ได้อยากไปอยู่นอกเลยอะไรเงี้ยเขามีความเป็นดูเมืองเมืองดูโอปป้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมทีนี้เนี่ยตัวละครพระเอกคนเนี้ยนอกจากความที่พี่บอกไปอ่ะ มันมีความกวนๆซึ่งจีมี
ไปกันนะฮะ ตัวแบงค์เป็นคนที่มีความตั้งใจดี มีจิตใจดี แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่สื่อสารไม่ค่อยเก่ง ผมคิดว่าตัวแบงค์มันมัน represent ช่องว่างของการสื่อสารที่ขาดหายไประหว่างเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ในสังคมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อเคยได้ยินคำนี้ไหม ให้มันจบที่รุ่นเราอะ
ข้าไม่ยอมเว้ย ยังไงผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นคนของบ้านเรา
หยุดเถียงกันได้แล้ว เดี๋ยวพ่อลงสมัครเองเลย
ไม่ต้องยุ่ง ข้าขอยืนยันนะ ยังไงเสียผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นคนของบ้านเราเท่านั้น
งานผู้ใหญ่บ้านอะพูดว่าโพดเอาอยู่นะ
บางคนอาจจะชอบนักแสดงที่เล่น ดีมาก ทักษะการแสดงแบบเยี่ยมอะไรนะ แต่สำหรับพี่แล้วอาเธอร์มันเป็นวิเศษกว่านั้น เขาถ้าถามพี่เรื่องการแสดงเขาไม่ได้เป็นคนแสดงดีหรอกเพราะเขาไม่ไม่แสดงเขาเป็นตัวของเขาเอง แล้วก็ มาเป็นตัวละครเลย เออพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มาก พี่ก็ไม่คิดว่าอาเธอร์เขาจะเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติเพราะมันยากนะ มันเข้าใจยากอะแต่เขาเข้าใจ
รู้จัก แอล จี บี ที คิว พลัส ไหม
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
เราคิดว่ามันคืออะไร
รายการเหรอ สักรายการ โอเคก็คืออาเธอร์เล่นเป็นข้าวโพด เด็กชื่อข้าวโพดครับเป็นลูกของพ่อสมบูรณ์แล้วก็มีพี่น้อง พี่น้องชื่อ ข้าวใหม่แล้วก็ข้าวสาลีครับ พ่อพ่อพ่อมีข่าวดีจะมาบอก
เอ้ยฮะแล้วนี่ใส่ชุดดำไปงานศพใครอ่ะ
พ่อไงเอ้ยไม่ใช่ไม่มีใครตายจ้ะมันเป็นแฟชั่น
อืม
พ่อจะเปิดหีบสมบัติเหรอ ให้พ่อขอดูข้างในได้ไหมว่าข้างในมีอะไร
รอให้พ่อตายซะก่อน เองถึงจะได้ดู
อีกไม่นานใช่ไหมพ่อ
ไอ้พ่อ นี่เองแช่งพ่อเหรือวะ
ขอโทษ
พ่อโย่งเขามีตัวตนที่ชัดเจนมากเขาเป็นศิลปินน่ะเราไปเปลี่ยนตัวเขาให้เป็นอย่างอื่นยากก็เลยใช้วิธีเอาผู้ใหญ่สมบูรณ์อ่ะไปยัดไว้ในร่างเขามันก็เลยเจ๋งมากพี่สำหรับพี่นะพี่ก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมบูรณ์อ่ะเป็นแบบพ่อโย่งเนี่ยกำลังดีแหละ หัวโบราณกำลังดีรักลูกมากแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงดี
โห โห พ่อ พ่อ พ่อล่ะ
คือถ้าเกิดคนไม่รู้จังหวะตลกแล้วทำเนี่ยเราอาจจะตีความได้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่ในนั้นนานแต่เนี่ยพี่ว่าเขารู้จังหวะแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะทิ้งตัวไว้อย่างนั้นแล้วซึ่งมันทรมานหายใจไม่ออกเขาก็เล่นกี่เทคเขาก็ไม่บ่น ควายอ่ะวันที่ถ่ายคือแบบมันโคตรท้ออ่ะเออให้ไปซ้ายมันไปขวาให้เดินหน้ามันถอยหลังวิ่งสิมันเดิน <laughs> เดินดิวิ่ง <laughs> คือมันยากอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่วิ่งอ่ะบัวลอยทำไมบัวลอยไม่วิ่งอ่ะมันแก่แล้วพี่อ้าวแล้วทำไมไม่เอาตัวที่วิ่งมาตัวที่วิ่งมีพี่แต่มันดุอ้าว
พี่ลีอย่าไปทางนั้น ตรงนั้นควายมันดุ
แกไม่ต้องมาโกหกฉัน ฉันจะไปตามทางของฉัน
โอ้ย พี่ลีพี่ลี
ถ้าเกิดถามความประทับใจพี่ประทับใจในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครบทอ่ะมันมันไม่ได้เล่าให้เราฟังว่าตัวละครแต่ละคู่เนี่ยเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงบ้างยกตัวอย่างเช่นพ่อสมบูรณ์กับข้าวใหม่เขารักกันมาก แต่เขาไม่เข้าใจกันในขณะที่แขกับข้าวใหม่เนี่ย เขามีแนวคิดเหมือนกันแต่เขาก็ทะเลาะกันเพราะว่า ต่างคนต่างเอาความฝันกับความตั้งใจของตัวเองเนี่ยเป็นหลักการในการใช้ชีวิต ข้าวใหม่มีประโยคที่แบบบอกกับพี่ว่าตอนที่หลอกพี่มันกลับมาแล้วพี่มันไม่ยอมหลอกจะกลับไปกรุงเทพอะไรเงี้ยข้าวใหม่บอกก็ใช่สิก็พี่ได้ไปอยู่กรุงเทพมาแล้วนี่พี่ได้ไปทำตามความฝันของพี่มาแล้วนี่แต่ฉันไม่เคยได้ไปนี่ฉันก็อยู่แต่ที่นี่อะไรเงี้ย เขาไม่ได้โกหกความรู้สึกตัวเองเลยข้าวใหม่ก็พูดจากความรู้สึกตัวเองว่า มันไม่ชอบที่เนี่ยก็พี่พี่พูดได้พี่เคยไปแต่ฉันยังไม่เคยไป
ฉันทนอยู่ที่เนี่ย เพื่อช่วยพ่อช่วยทุกคนแล้วมีใครเคยคิดถึงใจฉันบ้างไหม ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ฉันเบื่อ ฉันอยากออกจากหมู่บ้านนี้ไปฉันจะไม่ใช้ชีวิตของฉันเอง
เข้า
เข้ามา
มันมีอะไรยากๆกว่านั้นด้วยนะอย่างตัวละครเจ๊นวลเจ๊นวลเล่นโดยพี่ส้มเชงใช่ไหมแล้วแล้วแล้วเขาส่งลูกลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมหวังว่าจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วจะทำอะไรง่ายขึ้นเขาได้คุยกับสสได้คุยกับอบตถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับทีนี้เนี่ยถ้าเรามองแค่นี้เราก็จะรู้สึกว่าอ้อ เจ๊นวลก็คือนายทุนที่ทำอะไรเพื่อหวังผลประโยชน์แต่มันมากกว่านั้นคือ เจ๊นวลเนี่ยเขารักศรีบานเย็นเพียงแต่ว่าเขาคิดไม่รอบคอบเขาคิดไม่ครอบคลุมเขาคิดแต่ในมุมเขา
ในหนทางเดินของเรา จะไปได้ไกลเพียงไหน
พ่อเขาเกลียดที่หนูเป็นกระเทย
นี่ถ้าชาวบ้านเขารู้อ่ะข้าจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แบงค์ไม่อยากชนะเหรอลูก
แบงค์อยากชนะแบบยุติธรรมที่สุด
คนที่มีแต้มต่อตั้งแต่เกิดอย่างนายอย่ามาพูดเลยว่าจะชนะยุติธรรม
แล้วกระเทยเป็นลูกพ่อไม่ได้เหรอจ๊ะ
พี่ว่าคนไทยเราอะรักกันแล้วก็มีสถาบันครอบครัวที่แข็งแรง มีมีโครงสร้างของหมู่บ้านที่ดีมีกิจกรรมที่ที่ชวนให้คนมันแบบมาอยู่ด้วยกันอะไม่ว่าจะเป็นทำบุญทอดกฐินเนาะงานบวช งานอะไรก็แล้วแต่พี่ว่าเหล่านี้มันทำให้ คนเรามันก็อยู่กับเรื่องสมมุติของชีวิตเนาะแล้วถ้าเรื่องสมมุตินั้นมันบังเอิญทำให้เราแบบว่าสามัคคีกันอบอุ่นใจรู้สึกไม่โดดเดี่ยวทำไมเราไม่ยึดมันไว้วะพี่รู้สึกว่าที่อยากจะเล่าจริงๆเนี่ยคือสถาบันครอบครัวนั่นแหละ
สำหรับผมผมว่าละครเรื่องนี้มีความพิเศษในหลากหลายมิติเลยครับนอกจากจะนำเสนอให้เห็นปัญหาแล้วมันยังทำให้เราฉุกคิดได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาทำงานไกลครอบครัวอาจจะอยากกลับไปกอดคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่านอกจากทั้งหมดทั้งมวลเรื่องประเด็นทางสังคมเรื่องของความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจไปพร้อมๆกันครับ
เอาจริงๆแขก็ด้วยความที่เป็นยุคที่มัน มีการเปลี่ยนแปลงแขอยากให้ทุกคนดูละครเรื่องนี้เยอะๆนะฮะดูไปแล้วสามารถอธิบายไปว่าเฮ้ยมันมันมีคนแบบนี้จริงๆมันปฏิเสธไม่ได้ว่าคนเรามันมีคนหลากหลายรูปแบบสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับแล้วก็เปิดใจดูก็คือเราที่เป็น แอล จี บี ที คิว แขมีความสุขไหมที่ได้เป็นตัวแขในชีวิตแขเรามีความสุขฮะที่ได้เป็นตัวของเราเองแล้วใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เอา ความที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกตรงนี้มาเป็นตัวบ่งชี้บ่งวัดในการใช้ชีวิตในสังคมในการทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆนะ
ผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็น ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม